Hi ทุกคนกลับมาพบกับแม่หยกจาก Channel Charcoal Tofu อีกแล้วนะ วันนี้หลาย ๆ คนที่ทัก inbox เข้ามาถามมามีเนี่ยว่า เอ้ยกำลังจะซื้อของเตรียมคลอดจะซื้ออะไรดีระหว่างเครื่องนึ่งขวดนมหรือตู้อบ UV เราอ่ะจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ละกัน ก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แม่หยกด้วยนะทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยที่กำลังจะซื้อของเตรียมคลอดเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเราควรจะซื้ออุปกรณ์ฆ่าเชื้อต่างๆ ให้ลูกเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตัวไหนดี คลิปนี้เรามีคำตอบมาให้ ซึ่งบอกก่อนว่าแม่หยกเนี่ยก็คือผ่านการใช้มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนึ่งขวดนมหรือตู้อบ UV เราจะใช้หมดแล้ว เราก็จะมาแชร์ทั้งข้อดีข้อเสียของทั้ง2ตัว เพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณแม่ๆและได้คำตอบในคลิปนี้นั่นเอง ก่อนอื่นเราขอเริ่มต้นด้วยเครื่องนึ่งขวดนมก่อน ซึ่งบอกก่อนว่าเครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยเหตุผลที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่แบบ checklist ของเตรียมคลอดทั้งหลายอ่ะเขาก็จะบอกว่าเราควรจะมีอุปกรณ์ฆ่าเชื้อทำความสะอาดที่เป็นแบบการนึ่งหรือการอบ UV ก็แล้วแต่ แต่ว่าเราอะเลือกที่จะซื้อเครื่องนึ่งขวดนมเพราะว่าด้วยความที่เป็นความเคยชินของแบบรุ่นอากงอาม่าต่างๆเนาะเขาก็บอกว่าอ่ะอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยควรจะเป็นเครื่องนึ่งขวดนมนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยราคาไม่ได้แรงมากก็คือแบบสามารถจับต้องได้มีเงิน 400 500 ก็สามารถซื้อได้แล้ว แต่ว่าฟังก์ชันของเครื่องนึ่งขวดนมแต่ละรุ่นน่ะก็จะไม่เหมือนกัน อย่างรุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีทั้งแบบนึ่งขวดนม เป่าแห้ง สามารถแบบอุ่นอาหารได้ แล้วก็แบบ dehydrate อาหารได้ แล้วก็ storage ได้เนาะส่วนใหญ่เครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยเขาจะสามารถทำได้แค่นึ่งขวดนม แล้วก็เป่าแห้งนั่นเอง ข้อดีของเจ้าตัวเนี้ยก็คือเราจะสบายใจเพราะเราอ่ะเห็นไอ้น้ำในการที่แบบไอ้น้ำพุ่งเข้ามาใส่ขวดแล้วมั่นใจได้ว่าขวดนมหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราเอามานึ่งเนี่ยได้ผ่านความร้อนได้จริง ส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีหลายข้อเหมือนกันด้วยความที่เขาใช้ไอ้น้ำนึ่งใช่ไหมการที่ใช้ไอ้น้ำ100 องศาเนี่ยก็จะทำให้ของที่อยู่ในเครื่องนึ่งเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะมีชำรุดเสียหายก่อนเวลาอันควรนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดในการใช้เครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยเขาจะมีคราบตะกันเลย แล้วก็แบบเป็นคราบตะกันที่แบบว่าเราอาจจะต้องใช้ทั้งผงในการล้าง หรือว่าแบบใช้น้ำส้มสายชูในการล้าง ซึ่งถ้าเราใช้ทั้งแบบสารเคมีและน้ำส้มสายชูล้างเนี่ย เกิดเราล้างน้ำเปล่าออกไม่หมดเนี่ย มันก็จะไปติดอยู่ในขวดของลูกก็อาจจะเป็นอันตรายได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ไอ้น้ำ100 องศาในการฆ่าเชื้อเนี่ย แต่แบคทีเรียบางตัวเขาสามารถทนความร้อนได้มากกว่า 100 องศา เพราะฉะนั้นน่ะเครื่องนึ่งขวดนมก็จะไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในบางชนิดได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ที่เป็นยุคโควิดเนาะ เครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยเขาไม่สามารถฆ่าเชื้อสิ่งของบางอย่างได้ เช่นแบบโทรศัพท์มือถือ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นนาฬิกากระเป๋ากุญแจรถหรืออะไร การใช้ไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้อุปกรณ์พวกเนี้ยพังนั่นเอง ก็สำหรับเครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่เราบอกไปเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องอบ UV กันบ้างดีกว่าสำหรับเครื่องอบ UV นะเราอะตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าเราอะตอนแรกสุดเลยเนี่ยเราอะตั้งใจว่าหลังจากนึ่งขวดนมเสร็จแล้วเราจะเอามาใส่เครื่อง UV ต่อเพื่อเป็นตู้เก็บด้วย แต่พอใช้ไปพักหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นข้อดีของเขาข้อแรกเลยเนี่ยที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือเขาสามารถอบได้ทั้งแบบนาฬิกาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์กุญแจรถต่างๆนานาแล้วก็ของเล่นลูกได้ ซึ่งเหมาะมากกับยุคนี้ที่เป็นยุคโควิด -19 เพราะว่าอย่างตู้ UV เนี่ยเขาได้ไปรับรองว่าสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้จริงถึง 99% กันเลยทีเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นตู้เนี้ยก็จะตอบโจทย์ในยุคนี้มากๆเอาจริงๆ สิ่งที่เราตัดสินใจซื้อมาเลยนะ เพราะว่าเราอะชอบดีไซน์ของตู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่เป็นเพื่อนๆเราเนี่ยทุกคนอ่ะเขาจะแนะนำว่าให้ซื้อตู้ UV สิเพราะว่ามันสามารถใช้ได้ในระยะยาวมากกว่าการใช้เครื่องนึ่งขวดนม เพราะว่าความร้อนที่เขาใช้ในการอบของเนี่ยไม่เกิน 45 องศา ดังนั้นน่ะเขาอ่ะก็จะรักษาของที่แบบเป็นของอุปกรณ์ต่างๆของเราอ่ะได้ยาวกว่าการใช้ไอ้น้ำที่ 100 องศานั่นเอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบของตู้ UV นะคือเขาสามารถจุของได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะการที่แบบเอาจุกนมขวดนมของเล่นของใช้ต่างๆของลูกมาใส่ในตู้เนี่ยก็สามารถใส่ได้เยอะมากเดี๋ยวเราจะเปิดตู้ให้ดูเนี่ยคือเยอะมากทุกคนแบบใส่จนคุ้มเลย แล้วก็ของเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาอ่ะให้หงายขวดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่หงายขวดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยของเขาอ่ะจะไม่ไปสัมผัสกับพื้นผิวใดๆทำให้เรามั่นใจได้ว่าแบคทีเรียมันจะไม่ได้ไปเกาะอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยคือดีมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบของตู้ UV เลยเนี่ยคือเขามีโหมด storage หรือว่าโหมดเก็บรักษาของที่อยู่ในตู้นั่นเอง ซึ่งโหมดเนี้ยจะทำการแบบไล่ความชื้นแล้วก็รักษาอุณหภูมิให้เราตลอดเวลาทำให้เราอ่ะสามารถหยิบใช้ได้ตลอดเนาะสิ่งที่เราชอบมากๆที่เรารู้สึกว่าเขาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนั่นก็คือว่าเขามีแอปพลิเคชันสำหรับสั่งงานตู้ด้วย เช่นแบบถ้าเราแบบกำลังเล่นกับลูกอยู่ หรือเราเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปรับพัสดุหรือแบบออกไปข้างนอกแล้วเรานึกได้ว่าเอ้ยเราลืมอบของในตู้เนี่ยเราก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทุกคน ก็แค่เข้าไปในแอปของ Henim ใช่ไหมแล้วก็สามารถกดได้เลยว่าเราจะสั่งอะไรเนาะอย่างตอนนี้เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นให้อบ UV 5 นาทีเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยแค่เนี้ยในแอปก็จะขึ้นว่า 5 นาทีตู้ก็จะทำงานได้เลย เห็นไหมอย่างเราเนี่ยไม่ได้ใช้มือกดที่ตู้เลยก็สามารถทำงานได้ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เราชอบมากก็คือเขาสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย แค่ใช้ผ้าเปียกหมาดๆเนี่ยมาเช็ดเนี่ยก็คือสะอาดแล้วไม่ต้องแบบมาใช้น้ำยาใช้อะไรในการล้างมันก็จะปลอดภัยกับลูกมากขึ้นนั่นเอง แต่เขาก็มีข้อเสียเหมือนกันด้วยความที่เขาใช้หลอดไฟในการทำฆ่าเชื้อเนาะเราก็จะต้องเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยทุกๆ 1 ปี เพื่อรักษาประสิทธิภาพในการใช้งานนั่นเอง หลอดไฟตรงเนี้ยก็คือเราอ่ะจะต้องเปลี่ยนเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เป็นฟิลเตอร์ของเขาตรงเนี้ยเราก็ควรจะเช็คแล้วก็ดูเผื่อว่าฟิลเตอร์มันตันหรืออะไรมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการแบบเป่าแห้งต่างๆลดลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าฟิลเตอร์ตันเนี่ยเขาอ่ะก็จะทำให้มีกลิ่นก็จะเข้าไปติดไม่ว่าจะเป็นขวดนมของเล่นของใช้ต่างๆของลูกได้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมามีมีเยอะมากบอกเลยว่าเครื่องแรกที่เราซื้อเนี่ยคือเครื่องนี้ เครื่องที่ 2 จะเป็นเครื่องอบ UV เครื่องใหญ่ แล้วก็ตัวนี้แบบหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมีเครื่องนี้เครื่องหนึ่งเราอยากจะบอกว่าเครื่องนี้มันทำให้ชีวิตเราง่ายมากทุกคน ปกติเราจะใช้เป็นตู้นี้เนาะในการเก็บขวดนม เก็บจุกนมต่างๆของลูก พอลูกโตขึ้นนิดนึงอ่ะเขาก็จะเริ่มมีของเล่นของใช้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เอาขวดนมออกมา เอาของเล่นใส่ เอาของเล่นออกใส่ขวดนมอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้ชีวิตเราอ่ะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เราก็เลยตัดสินใจที่จะมีตัวนี้เครื่องหนึ่ง ที่จะแบบช่วยแบบเอาไว้ใส่พวกของเล่นต่างๆของลูกโดยเฉพาะเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่แบบเวลาเราออกไปข้างนอกมาใช่ไหมเราก็เอาของใช้ของเราเนี่ยมาใส่ในตู้เพื่อ UV ฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับลูกเรานั่นเอง ที่เราชอบมากคือตู้เนี่ยเขาค่อนข้างเล็กใช่ไหมเราสามารถเอาออกไปเดินทางได้ แล้วก็แบบพกไปไหนมาไหนได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบในรถหรือว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็พกไปได้สำหรับคลิปนี้แม่หยกก็มาแชร์เนาะว่าถ้ามี budget เนี่ยก็คือซื้อเครื่องนึ่งขวดนมหรือเครื่องอบ UV ดีกว่ากัน ก็เราบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยก็คือมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนสะดวกจะใช้แบบไหน แต่ว่ามามีก็จะบอกว่าถ้าเป็นเครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยก็คือเหมาะกับการอยู่บ้าน แล้วก็แบบใช้ไอน้ำในการนึ่งก็ซื้อความสบายใจเพราะว่าเขาเห็นได้ด้วยตา แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง UV เนี่ยก็คือเรามั่นใจได้เพราะว่าเขามี certificate รองรับเนาะสำหรับเครื่อง Baby UV Mini เครื่องเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบบ้านมีพื้นที่จำกัดหรือชอบเดินทางบ่อยๆ ตัวเนี้ยก็คือสะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากๆ แต่ถ้าบ้านไหนชอบแบบจุเยอะๆ จัดเต็มจัดหนักสามารถใช้ได้ยาวๆเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยเป็นแบบตัวใหญ่ของเขาเนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างว่าแต่ละอย่างอ่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนเนาะสุดท้ายนี้หลายๆ คนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วแม่หยกอ่ะจะแนะนำให้ใช้ตัวไหนมากที่สุด เรารู้สึกว่ามีทั้งสองอย่างก็ไม่ได้เสียหายทั้งเครื่องนึ่งขวดนมแล้วก็เครื่อง UV เนี่ยเขามีประโยชน์ต่างกันเนาะก็แล้วแต่ว่า budget บ้านไหนมีเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแม่หยกแนะนำนะแม่หยกจะแนะนำให้มีทั้งสองอย่างเพื่อความสบายใจนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่อยู่ทีมตู้ UV หรือเครื่องนึ่งขวดนม ก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย